ออกมานะ
โอ้ยบันนี่เธอตีอย่างนั้นมันจะออกมาได้ยังไงเนี่ย
มันกินตังฉันนะชายเกิล
เอ้า โดนโกงเหรอ
ใช่โดนโกงออกมาเดี๋ยวนี้ชายเกิลโดนโก้งอ่ะทำไงดีอ่ะช่วยขอหน่อยเร็ว
โอ โหยมันจะออกมาไหมเนี่ยเครื่องมันพังแล้วปะเนี่ย
เร็ว นั่นนะดิชายเกิล ออกมาเดี๋ยวนี้จะโกงฉันนะ ชายเกิล ตังหายอ่ะ ออกมา
อุ๊ย
ชายเกิล
บันนี่
โอ้ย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 อุ้ยอุ้ยเคาะไม่เคาะอีกเคาะอีกเคาะอีก
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยเลยโอ้
โอ้ยโอ้ยชายเกิล
ย
เฮ้ยมันไม่โกงฉันแล้วชายเกิลดูดิเคาะอีกเร็วเคาะอีกเคาะอีกโอ
โอ้โห โอ้ ย ฉันว่าเมื่อกี้เครื่อ้งเหรียญมันค้างแน่เลยอะ
ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห ฉันหยอดไปเหรียญเดียวได้ตั้งกี่กระป๋องเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้ย12กระป๋องชายเกิลคุ้ม
โอ้โหย
โอ้ยวันหลังให้มันกินเหรียญฉันอย่างนี้อีกนะสบายใจเลย <laughs> ชายเกิลดื่มน้ำก่อนเร็วเพิ่งกลับมาเลยน้อย ร้อนๆเหนื่อยๆเนี่ย
ฉันกินด้วยฉันกินด้วยยำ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  ฉันกินกระป๋องไปด้วยเลยอะบันนี่
ฉันก็กินกระป๋อง <laughs> อุ้ยชายเกิลขนมไหม
อันนี้ตู้ขนมเหรอ
ใช่
เธอมีตังค์เหรอเธอโดนกินเหรียญไปแล้วนี่
ไม่มี แล้วไม่มีแล้วแต่เคาะเคาะเคาะเผื่อออกเคาะเร็ว
โอ้โห ใช้วิธีนี้มันจะดีเหรอบันนี่
โอ้ย
เอ้ย
ทับเบลนทับเบลอนช็อกโกแลตทับเบลอนออกมาแล้ว
โอ้ยฉันชอบอันนี้
ไม่ทันฉันหรอกยำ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 อร่อยอะพอแค่นี้แหละเดี๋ยวก็หาว่าเราโกง
ฉันขอกินหน่อยนะ ยำ จริงๆแล้วก็โกงแหละ
วายจ่ายตังจ่าย
ทำอย่างนี้ไม่ดีนะทุกคน
ตังใส่จ่ายตังคืนโอเคเรียบร้อยจ่ายตังโดยที่ไม่มีตัง
เอ๊ะ แล้วจ่ายยังไงเนี่ย
<laughs> เอาบัตร ATM ฉันไปเลย
โอ้โห
ชายเกิลกลับบ้านดีกว่าเหนื่อยเหนื่อยวันนี้เดินทางเข้าเมืองผ่านรถไฟฟ้าเนี่ย
ใช่ ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
รถไฟใต้ดิน ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยมืดจังเลยอ่ะ
โหยมึนหัวหมดแล้วเนี่ย
นี่ตู้อะไรอีกเนี่ย
ก็ตู้ขายตั๋วรถไฟไงชายเกิลอะไรเธอเนี่ยเธอนั่งฟรีมาใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ก็เธอซื้อให้ฉันนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตู้เมื่อกี้คืออะไร
เธอนี่เป็นเด็กบ้านนอกบ้านนอก โอ้ยหิวไส้กรอกจังเลยอ่ะลุงขายไส้กรอกไม่มาเหรอวันนี้
โอ้ย ลุงเขากลับบ้านกันหมดแล้วบันนี่ดูดีกว่าเราจะมาถึงอ่ะ
อ้าว ลุงเปลี่ยนเป็น เขาเรียกอะไรนะเบรเซลเหรอ เปลี่ยนเป็นขนมเบรเซลแล้วอ่ะ
ลุงไม่ขายฮอทดอกแล้วฉันว่าลุงไปนอนแล้วดึกขนาดเนี้ย
นั่นนะดี แต่ว่านี่ไงเนี่ยฮอทดอกยังมีอยู่เนี่ยแต่ไม่มีฮอทดอก โอ้ยกลับบ้านดีกว่าชายเกิลไป
ฉันว่าเราก็ควรไปนอนกันเถอะบันนี่
เฮ้ย ชายเกิลนั่นตัวอะไรอะเธอเห็นเหมือนฉันไหมเนี่ย
เฮ้ย บันนี่ มันเป็นสีทองอะ
ตัวอะไรอะ
บันนี่เราลองไปดูใกล้ๆไหมเฮ้ยมันเดินมา
เอ้ยดูมันเดินดิ มันเดินด็อกแดกมันเดินด็อกแดกชายเกิลด็อกแดกใหญ่เลยอุ้ยแอบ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 ชายเกิลแอบแอบแอบเดี๋ยวมันเห็น
เฮ้ย หัวมันเหมือนการ์ตูนแคทเลยอะว้าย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 
อุ้ยดูมันเดินด็อกแดกดิ อุ้ยตัวอะไรเนี่ยเหมือนการ์ตูนแคทเลยแต่เป็นสีทอง
เฮ้ย เราดูตัวมันดิทำไมมันเบี้ยวอย่างนั้นน่ะ
มันไปทำอะไรมาเนี่ยการ์ตูนแคทตกบ่อสีเหรอ อ้าวไปหยุดตรงร้านไส้กรอกด้วยอ่ะโอ้เดินเดินไปไหนต่อเนี่ย
เฮ้ย ฉันว่า
เฮ้ยชายเกิลเราต้องตามแอบหลังเสา
ฮะ เฮ้ยอย่าให้มันรู้ตัวนะ
แอบหลังเสาแอบเร็วชายเกิลนั่งลง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเดินมาทางเนี้ยมันเห็นเราหรือเปล่า
เปลี่ยนเสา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 
เฮ้ย
ฮึบแอบหลังเสา เฮ้ยมันเห็นเราเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยฉันซ่อนมิดมากเลยดูดิ
โหโคตรมิดเลยชายเกิล
เฮ้ย
มิดมากเลยชายเกิล
ว้า ยฉันว่ามันตามฉันแล้วอ่ะบันนี่เอา
ชายเกิลเธอหลบไม่มิดอ่ะ
ว้าย ฉันมาแอบก่อนฉันมาแอบก่อน
ว้ายชายเกิลมันตามเธอ
อ้าวมันตามฉันเหรอ
อ้ายมันตามเธอชายเกิลว้ายมันตามฉันแล้วชายเกิล
เอ
ชายเกิลช่วยด้ว้ย
ยนี่มันการ์ตูนแคทอะไรเนี่ย
อ้ายดูท่าเดินมัน้ดี
เอ ยทำไมตัวมันเบี้ยวอย่างเงี้ย
โอ
โอ้้ย
ย หนีเร็วโอ้ยทำไมซวยอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยการ์ตูนแคทสีทอง ว้ายโอ้ยโอ้ย
เหนื่อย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 
โอ้ยบันนี่เธอหนีไป
ไปแล้วจ้า จุบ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 
โอ้ยบันนี่เธอทำอะไรเนี่ย
จุบ แอบไงแอบการ์ตูนแคทรูปร่างบิดเบี้ยวตัวสีทองเมื่อกี้
โอ้ยเธอ
การ์ตูนแคทประหลาดสีทอง
ตัวมันบิดเบี้ยวมากเลยอะ
ฉันหายไปแล้ว
มองไม่เห็นเลย
ฉันมาแล้ว
<laughs>
ฉันหายไปแล้วเธอเห็นไหม
เอ้ย บันนี่หายไปไหนเนี่ย ฉันเห็นสีเอ
อยู่นี้่
ย
การ์ตูนแคทไม่เห็นฉันแน่นอนถ้าฉันแอบในนี้ชายก็เข้ามาในป่าเร็ว
เอ้ยฉันว่ามันเป็นแผนที่ดีมากเลยอะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ฟึบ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 ว่าแต่การ์ตูนแคทไปไหนแล้วชายเกิลแอบมองดิอย่าออกไปสิ
เอ้ย
ดูในพงหญ้าดิ
ฉันไม่เห็นมันเลยอะบันนี่
หันมองดิ เห็นมั้งไหมฉันก็ไม่เห็นเธอด้วยชายเกิลเธออยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ในพงหญ้าเธออยู่ไหนของพงหญ้าเนี่ย ฉันว่าเราออกไปข้างนอกกันเถอะ
เอ้ย
เอ้า
อ้าวอยู่คนละที่กันนี่
เอ้ยแล้วเราจะหากันเจอได้ยังไงล่ะเมื่อกี้
นั่นนะดิเฮ้ยมันไปแล้วเหรอชายเกิล
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้มันอยู่ไหนเนี่ยแล้วเราจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
นั่นดิการ์ตูนแคทตัวนี้มันนิ่งไม่เหมือนตัวอื่นฮะเธอเห็นมันเหรอเฮ้ยเอ้ย
เอ้ย เอ้ ย ถอยถอยชายเกิลอย่าไปมองมัน
เราต้องแอบดูต้องแอบดู
มันทำอะไรมันเห็นเราตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดูมันเดินดี
มันเดินตัวเบี้ยวไปแล้วอะ
นั่นนะดิชายเกิลโอ้ยทำไมมันไปทำอะไรมา ทำไมมันต้องมาล่าเราด้วยเนี่ยซวยตลอดเลยอ่ะ โอ้
เฮ้ยฉันว่าเป็นเพราะเรากลับดึกแน่เลยอะแล้วการ์ตูนแคทมันออกมาเดินตอนกลางคืนน่ะ
ย ใช่วันหลังเราอยากกลับดึกนะชายเกิลอุ้ยมันไม่เห็นเราแล้วเราหลีกไปอีกทางเลยไหมชายเกิล
ไหนไหนไหน เฮ้ยฉันว่าเรารีบไปกันดีกว่าบันนี้่มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ ย ตายแล้วมันไม่เห็นเราฉันแอบในตู้โทรศัพท์
ว้าย
ว้ายตู้โทรศัพท์ก็ไม่รอด
ว้า ย โอ้ย มันตามฉันมาแล้วบันนี
ลาก่อนชายเกิ
่ ว้าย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 
ลชายเกิลเธอมีสิทธิ์รอดเธอหนีไป
ว้ายฉันกำลังหนีอยู
หนีไปอุ้ยเธอรอดชายเกิลหนีไปเลย้
่ เฮ ยฉันหลอกล่อให้มันงง <laughs> เฮ้ยบันนี่ มันงงจริงๆด้วยอ่ะ
ดีใจที่เธอรอดนะชายเกิล
นี่เธอถืออะไรมาด้วยเนี่ยรอบเนี้ย
ถือกรงไงชายเกิลโหยทองขนาดนี้แล้วรูปร่างประหลาดอย่างเงี้ยเราไปขายให้คนอื่นอ่ะโหยน่าจะรวยน่าดูเลยชายเกิล
โอ้ยเป็นความคิดที่ดีอะ
ใช่บ้านเบิร์ดไม่ต้องกลับแล้วชายเกิลเราอะเนี่ยจับมันเลยดีกว่า
ว่าแต่เราจะจับมันได้หรอ
จับได้ดีอ้ยก็เธอล่อมันได้อะเมื่อกี้เธอรอดอะเธอเป็นตัวล่อเลยชายเกิลไปเลยจัดการเร็ว
วิ่งไล่แล้วขนาดเนี้ยุ โหยฉันต้องเป็นตัวล่อเหรอ
ใช่ล่อมาไปล่อมันมาให้ฉันแล้วเธอก็วิ่งผ่านฉันไปเลยนะ
ก็ได้ก็ได้ โอเคโอเคโอเค
ไปเลย
ฉันไปแล้วนี่เจ้าเหมียวว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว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 มาแล
มันมาแล้วชายเกิล วิ่งผ่านฉันไป วิ่งผ่านฉันไป้นี่ไงไอ้
ว ว้ายเฮ้ยไปดิเถอะ
โอ้ยแผนฉันไม่ได้ผลนะ
โอ้ ย กรงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะโอ้ย
โอ้ยแผนฉันไม่ได้ผลนะชายเกิล
ว้ายโอ้ย มันเดินตัวเบี้ยวกลับไปแล้วน่ะ
ฮึบฮึบฮึบ
วันนี้เธอทำอะไรของเธออีกแล้ววะ
นี่โอเค งงอ่ะสิชายเกิล นี่ฉันทำกับดักมันใหม่เมื่อกี้มันไม่ได้ผลใช่ไหมรอบนี้นี่คือชายเกิลจะเป็นคนล่อใช่ไหมพอมันวิ่งเข้ามาอย่างนี้ ชายเกิลก็จะวิ่งผ่านตรงนี้ไปแล้วชายเกิลก็มาอยู่หลังกรงตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า เจ้าเหมียวที่รูปร่างผิดประหลาดเมื่อกี้มันก็จะวิ่งมาแล้วก็มาชนอันนี้ พอชนอันนี้เสร็จชายเกิลก็ล่อมันผ่านกรงแล้วมันก็จะเข้ามาติดอยู่ในนี้แล้วมันก็จะออกไม่ได้ ถ้าแจ็คก็กลัวว่ามันจะออกทางเดิมใช่ไหมฉันจะ standby ตรงนี้แล้วเอากรงนะกรงอันเมื่อกี้วิ่งไปปุ๊บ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 แล้วไปปิดรูนี่เลยแล้วเราก็จะจับเจ้าเหมียวได้
โอ้โหแผนการเธอนี่สุดยอดจริงๆ
สุดยอดเลย perfect มากเลยชายเกิลโอเคแผนต่อไปก็คือเธอไปล่อมันมานะเดี๋ยวฉัน standby ตรงนี้แล้วก็ปิดประตู ขังตัวเองไว้ในโรงตำรวจ
เอ๊ะ เราก็ให้ฉัน เผชิญหน้ากับมันงั้นเหรอบันนี่
ใช่แล้วชายเกิลมันเป็นภารกิจอันใหญ่หลวงที่เธอต้องรับผิดชอบนะโอเคตามนั้นแหละบ๊ายบาย
เฮ้ยบันนี่นะบันนี่ บันนี่นะบันนี่ให้ฉันมาเป็นตัวล่อ ว่าแต่การ์ตูนแคทไปอยู่ไหนเนี่ยฉันจะหาเจอไหมเนี่ย
อย่าบ่นสิชายเกิล
แอบฟังอยู่อ่ะบันนี่
ไม่ได้แอบได้ยิน
เอ้ย แต่การ์ตูนแคทอยู่ไหนเนี่ยแล้วถ้าฉันเดินไปแล้วโดนมันจับกินขึ้นมา
เธออย่าเสียงดังดิชายเกิลเฮ้ยอะไร
เฮ้ย วันนี้ฉันเจอมันแล้วมันอยู่ตรงนั้น
เอ้ยเจอแล้วเหรอเธอต้องล่อมันมานะ
เฮ้ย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  เอ๊ะสงสัยมันไม่เห็นฉันมันหายไปแล้วอะบันนี่
เธอล่อมันเร็วล่อมันยัง
เจ้าเหมียวนี่มากินของมากินหน่อยเร็วเร็วเร็วฉันมีของกินนะว้าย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 อุ้ยบันนี่ฉันกำลังวิ่งไปแล้วเธอเห็นฉันไหม
เอ้ยมันมาแล้วชายเกิลวิ่งเร็ว ชายเกิลวิ่งเร็ววิ่งวิ่งชายเกิล
เอ้า ว้า ยเจ้าการ์ตูนแคทมาทางนี้แล้วมาทางนี้มาทางนี
เอ้ยชายเกิลทำไมมันมาหาฉันเนี่ย
้ เอ้ามันเห็นเธอหรือเปล่านะ
ไปหาชายเกิลไป
นี่เจ้าเหมียวว้ายเจ้าเหมียวมาแล้ว
ชายเกิลล่อมันล่อมันล่อมันเข้ากรงล่อมันเข้ากรง
มานี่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 เข้ามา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 เร็ว
ชายเกิลล่อมันเข้ากรงเร็ว
เจ้าเหมียวอยู่นี่อยู่นี่ฉันอยู่นี
เอ้ย่
มันติดแล้วบันนี่มาเร็วบันนี่บันนี่รีบปิดรีบปิด
ชายเกิลฉันปิดแล้วฉันปิดกรงปิดกรงปิดกรง
ว้า
นี
ย่
เย
เย้
้ในที่สุดเราก็จับมันเข้ากรงได้แล้วชายเกิล
อย่างนี้เราก็เอามันไปขายได้สบายแล้ววะด
ชายเกิลมากินไส้กรอกร้านนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยให้ตังค์เขา
ี
เฮ้ยไม่มีไส้กรอกอะชายเกิลขโมยไก่กินแล้วกันเอาชายเกิลกินไก่ก่อนเร็ว
มีแต่ขนมปังเอ๊ะ โอ้ยโอ้ยฉันขอกินนะ
โอเค ว่าแต่เราจะเอาไปทำอะไรดีเนี่ย เย้ชายเกิลในที่สุดเราก็จับการ์ตูนแคทตัวประหลาดสีทองได้แล้ว
เย้ ใช่แล้ว
ว่าแต่เราจะทำอะไรกับมันดีเนี่ยฉันไม่รู้ว่าชายเกิล
น้องๆทุกคนช่วยชายก็กับบันนี่คิดหน่อยว่าจะทำอะไรกับมันดีอะ
ใช่ถ้าใครคิดออกแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะเดี๋ยวจะเอาการ์ตูนแคทรูปร่างบิดเบี้ยวเนี่ยไปทำอะไรต่อใน EP หน้าก็ว่ากันเลยนะครับสำหรับ EP นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะครับ
กดให้เกิน 1,000 ไลค์เลยนะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้ขอเอาการ์ตูนแคทไปเก็บก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย